สวัสดีครับ ผมพาท่านมาเที่ยวงาน ประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อำเภอเมืองนะครับ นี่คือสืบสานวัฒนธรรมและงานประเพณีลอยกระทงปี 2567 นะครับ ไปดูบรรยากาศข้างในเลยครับ ข้างหน้ามีขาย กระทงเยอะแยะเลยนะครับ ท่านดู ตรงนี้ก็คนเยอะแยะ นักท่องเที่ยวมากัน มากหน้าหลายตาเลยนะครับ ดูบรรยากาศข้างในนะครับ ไปดูนะครับ นี่ร้านค้านะครับ ร้านค้า ถ้าเดี๋ยวดูร้านที่มี อะไรเยอะๆแยะๆเลยนะครับ ดู
ที่ตลาดประมงตอนค่ะ
อันนี้ตลาดประมงท่าเรือพลี จุดนัดพบและพักของอาหารทะเล
ไปค่ะไป
ที่นี่ดังนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับรอบหน้านะครับ
ตลาดประมงท่าเรือพลีดังมาก
ในตำนานนะครับ20 บาทไม่มีอีกแล้วนะครับ มีหนึ่งในตลาดประมงสัญจรเท่านั้นนะครับ
นี่เวลามาเที่ยวนะครับ
มาที่นี่สองเตาเลยแต่อยู่ตลาดประมงเตาเดียวพอค่ะ
ตรงนี้ร้านค้านะครับดู เรารีบไปดู
ไปจริงๆก็อยากสองเตาแต่พื้นที่ไม่ค่อยอำนวย
น้ำตกเลยนะครับโอ้โหมาถึงเจอน้ำตกพอดีเลย
ใช่
เอาไปชมด้วยนะครับ นี่ท่านดูน้ำตก ผมเข้ามาถึงเจอน้ำตกเลยนะครับ สวยงามอย่างไรไปดูกันเลย ดีนะที่มาดูทัน
จุด ไว้ส่องแสงสว่างให้กับประชาชนได้ชื่นชมกันนะครับ
เพราะเมื่อกี้มีพลุนะครับ ดูสวยครับที่ชลบุรีนะครับ อำเภอเมืองนะครับ นี่คือน้ำตกแล้วก็ตรงนี้คือบริเวณที่เขาประกวด นางนพมาศกันนะครับ ตรงกลางนี่มีสระ มีศาลาเป็นกวนอิมนะครับ ก็กลางวันก็สวยนะครับ กลางคืนก็สวย ถ้าท่านดู ประชาชนนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลยนะครับ
น้อยนพมาศนะคะในรอบที่สองค่ะ
ขณะนี้บนเวทีก็กำลังประกวดนางนพมาศอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับหลังจากจบการแสดงชุดที่2นะครับเราจะได้รู้ผลกันนะครับว่าหนูน้อยนพมาศของเราผู้ผ่านเข้ารอบ 20 คนนะครับจะเป็นใครกันบ้างนะครับ
สวยงามมากเลยนะครับแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวจะพาท่านไปชมกระทงนะครับ ที่เขาประกวดกระทงสวยงามเพราะเมื่อกี้ผมไปเซอร์เวย์มาแล้วไปดูกันเลย ตรงนี้เขาเขียนอะไร ดูเด็กๆน่ารักมากเลยนะครับดูเห็นไหมครับ รักณชลบุรี รักณชลบุรีดูเด็กๆน่ารักมากเลยดูสิครับ โอ้โห ประกวดนาง
สำหรับวันนี้นะครับการจัดงาน
นพมาศ
สืบสานวัฒนธรรมและงานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลเมืองชลบุรีของเรานะครับได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ
คนมาถ่ายรูปกันนะครับดูสิครับ โอ
โรงภาพยนตร์ SF Cinema Central ชลบุรี
้ นึกถึงตอนเด็กๆที่ผมเป็นนักเรียนนะครับก็ได้มาเที่ยวกัน
The Pizza Company โรงงานพัฒนาคน
นี่ตรงนี้ก็เป็น ที่ ถ่ายรูป
การกิจกรรมในวันนี้นะครับ
นะครับคนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย
และขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดที่ 2 ชื่อชุดว่าวิชนีมารีรำเพย จากโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญาวัดใหญ่อินทาราม
นี่ครับผมมาถึงเวทีแล้ว
อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการรังสีมาพิทักษ์วาปี
ดู
ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญาวัดใหญ่อินทารามครับ
สวยงามเลยครับเดี๋ยวเราไปดู การประกวดลอยกระทงนะครับ
นะครับ นุ่งผ้าถุงนะครับ เรียกว่าการนุ่งแบบจีบหน้านางห่มสบายนะครับ เป็นสบายเฉียงไปที่ไหล่ซ้ายนะครับ
บรรยากาศที่ เทศบาล
ค่ะ มาในสีสันที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นสีครีมโอรสนะคะสีเขียวค่ะ
ชลบุรีนะครับ เทศบาลเมือง ผมพาท่านมาดูการประกวด
ใช่แล้วครับ
สีม่วง
กระทงนะครับดูครับ
เป็น
สีชมพู สีแดงเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับเป็นสีสันที่สดใสนะครับ
กระทงที่ประกวด เยอะแยะเลยนะครับดู
แล้วก็เหมาะสมกับวัยของน้องๆ
เดี๋ยวพาท่านชมนะครับ
ค่ะ
หนูน้อย
เลขด้วยกันค่ะ
32 หมายเลขนะครับ
นี่ครับท่านดู
ในรอบนี้นะครับ ผมก็จะประกาศนะครับ
โต๊ะที่หนึ่งนะครับ เขาเขียนว่าน้อมวันทาวารี
คัดเหลือ 20 หมายเลข
ค่ะ
วิถีไทย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเบอร์ที่ทุกท่านอยู่ในดวงใจนะคะ
ส พด ทมชลบุรี
อยู่ในการเชียร์นั้นจะได้เข้ารอบหรือไม่นะคะ
แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับสวยงามทีเดียวดู ต้องใช้เวลาทำอย่างที่สุดเลยนะครับ
เชียร์หมายเลขไหน ชมหมายเลขไหนไว้นะครับ อย่าลืมส่งเสียง
แล้วมาดูวันนี้นะครับดูวันนี
เป็นแรงใจ้ให้กับหนูน้อยนพมาศของเรานะครับ
ลีลาตานี
จะเห็นได้ว่าหนูน้อยนพมาศของเรานะคะ
กัสจัง
จะเรียงลำดับจากเล็กไปใหญ่เนาะสูง
ท่านดู กัน
ใช่
สูงละกันค่ะ
จากสูง
ทำกระทง
สูงไปหาตัว
นะครับ
สวยงามทีเดียวดูนะครับ
เล็กๆนะคะ
น่ารักน่ารัก
5เบอร์แรกก็จะสูงสูงหน่อย
ใช่ครับ
อันที่สามนะครับโต๊ะที่สามโอ้วันนี้มีโคมด้วย
เพราะว่าเกณฑ์การตัดสินของเรานะครับ ดูในเรื่องของความสดใส
กระมุดโกเมนบ้านดอกไม้กาละเว
นะครับ ความ สวยงามอ่อนช้อย
สวยงาม
ท่านด
ค่ะสมูวัยค่ะ
นะครับ ใช่แล้วครับ
สวยงามนะครับ นี่คือการประกวดกระทงที่จังหวัด ชลบุรีนะครับดูสวยงาม กระทงต่อไปนะครับกระทง
หนูน้อยนพมาศของเราวันนี้มีอายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
เราพริ้งสุวรรณชาติ
นะครับ ตั้งแต่ 8 ถึง 10 ปีนะครับ
แผนกวิชาคหกรรมศาสตร์วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีนะครับ
ท่าน ผู้ชมนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้ถ้ามีบุตรธิดานะครับอายุระหว่าง 8 ถึง
นี่คือประกวด ต้องใช้เวลาในการตกแต่ง
10 ปีสามารถส่งเข้าประกวดในปีถัดไปได้นะครับ
ขนาดไหนสวยมากเลยครับ
ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทยให้คงอยู่สืบไป้ค่ะ
มีปลาตวงขึ้นมาด้วย แล้วมาอันนี้นะครับวันนี
ครับผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง
คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้
32 หมายเลขนะครับ
สีดาราสีทรัพย์นางสาวสีดารา
หนักใจแทนท่านคณะกรรมการจริงๆเลยค่ะ
ดูกระทงตรงกลางนี่เป็นเทียนนะครับสวยงามทีเดียว
น่ารักตะมุตะมิกันทุกคนเลย
เห็นไหมครับ
นะครับ และ
แต่ละ
ช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้น
กระทงก็ จะมี ความงดงามมากมายแล้วมาดูอันนี้นะครับ
ได้มาถึงแล้วนะครับ
โรงเรียนเทศบาลชนราชรนราชนุเคราะห์นะครับ
ผมจะประกาศรายชื่อผู้เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศงานประเพณีลอยกระทง
เดี๋ยวผมจะพาท่านดูอันใหญ่ๆนะครับ
ผู้ผ่านรอบที่ 2 นะครับ
รัตนอุบลวรรณาบูชาทานธา
ซึ่งการประกาศ
รณีโรงเรียนเทศบาล
นะคะ จะไม่ได้เรียงตามหมายเลขไม่ได้เรียงตามคะแนนนะคะ
อินทปัญญาวันนี้ก็ส่งนักแสดงมาแสดงด้วยนะครับ
ก็
เห็นไหมครับ
ครับผม
คือผู้เข้า
สวยงามขนาดไหนดูเอาละกัน
รอบ 20 คนค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็มานี่นะครับชนทานสำราญรม ชุมชน ชนทานสำราญรมดูครับ มีทั้งหมด10กระทงด้วยกัน แล้วก็มาอันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงอุดมพิทยาคาร
ตอนนี้ให้น้องๆยิ้มส่งยิ้มนะคะ สวยๆ
อุดมพิทยาคารนะครับ ก็มีนัก แสดงมาแสดงด้วยนะครับ กระทงพุทธบูชาจุฬามณีศรีอริยเมตไตรโรงเรียน
ค่ะ และในตอนนี้นะคะผลก็ได้มาอยู่
เทศบาลวัดโพสวยงามเพียงใดดูนะครับ
ในมือของพิธีกรทั้งสองท่านแล้วนะ
สวยงาม
ครับ
คะ
มากเลยครับปีนี้ได้มาดูกระทงกันนะครับ
ผม
โอเคนะครับ
จะเริ่มพยากรณ์ผู้ส่งเข้าประกวดครับ
อันนี้ไม่มีชื่อเขียนนะครับไม่รู้ว่ากระทง
ไปแล้วนะครับหนึ่งหมายเลขนะครับ
ประกวดหรือเปล่าดูครับสวยงามทีเดียวเลย
ค่ะ และขอแสดงความยินดีกับ
เห็นไหมครับ
หมายเลข 2 ค่ะ
สวยงามเพียงใด
เด็กหญิงปิยธิดาพรหมศรีจากร้านปลายสีแม่ประนอมค่ะ
สุดยอดนะครับอันนี้ใหญ่มากเลยนะครับดูครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ก็คือ
ไปกันต่อกับ หมายเลขต่อไปเลยนะครับ
เขียนว่าคณะกรรมการกระทงก็สวยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3เด็กหญิงจิตาภาเค้าคูณผล
จะดูประชาชนมาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลยดู
ร้านมะม่วงนะครับมะม่วงนางงามบายน้องผิงผิงผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตรงข้างหลังนั่นเป็นเวที
ไปแล้ว3 หมายเลขนะคะลุ้นกันค่ะ
ลอยกระทงนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 5 ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณ
เด็กหญิงอัญเนตรีสินจิตเจริญค่ะครู
ริมน้ำ
DMC Hydraulic ชลบุรีผู้ส่งเข้าประกวดครับ
พาไปดูบรรยากาศนะครับดูสิครับโอ้โห ตรงนี้ก็เป็น
และขอ
สถานที่ออกกำลังกายในตอนเช้านะครับ
เด็กหญิง
ตรงนั้นก็เป็นร้านค้าเยอะแยะเลยนะครับดู
กลุ่มมิตรภาพ
เห็นไหมมี
ส่งเข้าประกวด
การละเล่นอะไรตางๆเดี๋ยว
ไป่แล้ว8 หมายเลขนะครับยังเหลืออีก12หมายเลขนะครับไปกันต่อเลยครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข14ครับเด็กหญิง
ผมพาท่านก็ไปชมนะครับ นี่เขามาถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปสวยงามเลยทีเดียว
โดยครูโบ๊ทส่งเข้าประกวดครับ
เห็นไหมครับในบริเวณนี้เวลาเขา เช้าๆออกกำลังกายอ๋อไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เป็นควายนะครับควายสวยๆ ก็แต่งเป็นช้างงดงามยิ่งนักเลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมอีก
ไปแล้วหนึ่งท่าน
สถานที่หนึ่งนะครับเป็นสระ
ไม่รู้ว่าจะ
สวยงามทีเดียวเดี๋ยวไป
ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
สระ ที่ คนมาลอยกระทงที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านดูตรงนี้เป็นศาลาช่วงเช้าจะมีคนมาออกกำลังกายมาพัก
ประกวดครับ
ผ่อนบนนี้นะครับ ผมพาท่านมาชม บรรยากาศดูคนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับดู นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันที่ตรงนี้คนชลบุรีเขาเรียกว่าตำหนักน้ำนะครับดูครับคนเยอะ ไม่แพ้สุโขทัยใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันนะครับที่มีความสวยงามงดงามอย่างยิ่งเลย ไปเลยนะครับตอนนี้คนแน่นมากเลยดูร้านค้าเยอะแยะเลยนะครับเมื่อกี้ผมผ่านมาหลายร้านมีของกินอร่อยมากเลยนะครับกินหอม นี่ครับตรงนู้นไกลๆนั่นเป็นเวทีนะครับเวทีของเทศบาลเมืองชลบุรีมีการประกวดเวลามีกิจกรรมก็จะมาประกวดตรงนี้แล้วดู ตรงนี้นะครับศาลาเก๋งจีน ข้างในได้ยินว่ามีกวนอิมนะครับสวยงามกลางวันก็สวยแล้วดู นักท่องเที่ยวมาลอยกระทงในคืนนี้นะครับ นี่ท่านดูกระทงเยอะแยะมากเลยนะครับ เราก็มา สักการะ ขอ เขาเรียกว่าขอพรจากพระแม่คงคาแล้วก็ขอ ให้อภัยขอโทษขอโพยเราได้ใช้น้ำกันนะครับ เราเป็นหนี้บุญคุณน้ำอย่างมากเลยพระแม่คงคาได้ช่วยให้เรา มี อะไรดีๆถ้าเราไม่มีน้ำสโลกนี้แย่เลยนะครับ แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยสัจจันนะครับสามารถกรองน้ำให้เราใช้กันอย่าง สบายๆน้ำก็กรองขึ้นท้องฟ้าแล้วก็ลงมาเป็นน้ำ เรียกว่า มนุษย์เราถ้าขาดน้ำนี่แย่ดูนะครับนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนดูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับที่นี่ชลบุรีนะครับท่านดู ประชาชนมากันเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมครับ ผมก็จะทิ้งท้ายรูปสวยๆตรงนี้ไว้นะครับ ก็ขอให้ท่าน กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ว่าลอยกระทงเพื่อลอยเคราะห์ลอยโศก ทุกท่านนะครับอย่าลืมอยู่จังหวัดไหนก็ลอยกระทงจังหวัดนั้นนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเห็นไหมครับสวยงามอย่างยิ่งเลยเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้พรจากพระแม่คงคาสวัสดีครับ